สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน สวัสดีกับคลิปวิดีโอในช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิด ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆเกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง และกัลยาณมิตรของทางช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ขอย้ำคำเตือนกันอีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะเข้าในเนื้อหาของคลิป ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือรับชมเพื่อเป็นแนวทางประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท ตัวเลขทั้งหมดเกิดจากการคำนวณ และการวิเคราะห์โดยใช้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมานำมาเป็น สูตรการคำนวณและวิเคราะห์กันนะครับ การคำนวณและการวิเคราะห์ต่างๆนะครับ ไม่ได้เป็นองค์ประกอบในการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการวิเคราะห์และความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ผมไม่ได้ชี้ชัดว่าจะมาตัวไหนหรือจะไม่มาตัวไหน และไม่ได้ฟันธงว่า ตัวไหนจะมาและตัวไหนจะไม่มาทำไปตามสูตรและวิเคราะห์ไปตามความคิดของตัวเองนะครับ คลิปนี้นะครับผม นี่ นะครับ ให้ดูกันเลย มันอาจจะเป็นตัวเลขที่ เรียกว่า หลายตัว นะครับ บางคนอาจจะตาลายก็ไม่น่าจะตาลายนะครับ ถ้าใครติดตามกันมาสักพัก เนื่องจากผมทำเป็นแถวใครแถวมันนะครับ คลิปนี้ สาระสำคัญของคลิปก็คือเลขดับ นะครับ ดับหน่วยบนหรือที่เรียกว่าหลักหน่วยรางวัลที่1นั่นเองนะครับ <coughs> หลักหน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ดับอยู่ทุกหลักนะครับ ซึ่ง สถิติของงวดที่1เมษายนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดับ ในส่วนของบนก็ดับอยู่ทั้งหมดเห็นไหมครับร้อย ร้อยก็อยู่ร้อยอีกใบหนึ่ง10หน่วยและก็10กับหน่วยเลยดับขาดก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมก็พูดกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ลุ้นกันหน่อยนะครับ อาจจะลุ้นหนักกันหน่อย ซึ่งนะครับของผม เลขดับนะครับ มันคำนวณได้มันไปตรงกันกับเลขเด่น นะครับ ที่ ดังๆ หรือว่าที่ชอบกันหลายคนหลายท่านนะครับ ก็ชอบกันบังเอิญมันตรงกับเลขดับของผมนะครับ ผมขอบอกก่อนเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะ นำ เลขดับหลักหน่วยมาให้ดูกันนะครับ ว่า อย่าให้นะครับเลขดับของผมเนี่ย ไปตัดตัวที่เราชอบนะครับชอบตัวไหนก็ว่ากันไปตามความคิดของแต่ละบุคคลแต่ละท่านกันเลยนะครับส่วนใครจะมั่นใจในส่วนเลขดับที่ผมทำลงให้นะครับก็ใส่เลย นะครับมันก็อยู่ที่วิจารณญาณของใครของมัน นะครับผมไม่สามารถที่จะบังคับได้ว่าต้องเชื่อผมและไม่เชื่อผมและไม่ได้บอกให้ว่าให้เชื่อใครใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะสถิติเลขดับของผมนะครับมันเดินดีนะครับดีแต่มันก็ไม่ได้น่าใจหายดีไม่ได้หมายความว่าเข้าทุกงวดดีไม่ได้หมายความว่าหลุดทุกงวดนะครับสถิตินี่ในส่วนของหลัก10และก็นี่ดับ10หน่วยนะครับสถิติของเขาก็มีให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับไม่ได้มาเพิ่งเขียนขึ้นใหม่แล้วไม่มีการแก้เลขนะครับซึ่งสมาชิกใหม่ก็ยังมามีอีกนะมาพิมพ์บอกนะครับ กลัวผมแก้เลขหรือเปล่าหลังจากเลขออกผมไม่แก้หรอกครับนะครับที่แก้ก็คือผมแก้สูตรปรับสูตรผมเขียนยังไงผมก็ใช้ใบเดิมแหละนะครับถ้างั้นมันไม่เป็นตัวเลขที่แบบลกลุงลังแบบนี้หรอกนะครับ ในส่วนดับหลักหน่วยนะครับผมจะใช้ด้วยกัน4สูตรนะครับผมตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับอันนี้เป็นใบที่2แล้ว นะครับนี่ย้อนหลังขึ้นไปดูก็นี่แหละครับ เห็นไหมครับ มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง ทั้ง4สูตรที่เคยหลุดมาหมดครับ สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3เคยหลุดมาสูตรละ1งวด นะครับ และสูตรที่4สูตรสุดท้ายเคยหลุดมาแล้ว2งวด นะครับเห็นไหม บางที่บางท่านนะครับเขาก็ให้แบบ หลุดเยอะกว่านี้ก็ยังเขาก็ยังไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละ มาดูของงวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ดับอยู่ทุกหลักนะครับผลสลากคือ618นะครับ เขาเรียกว่า รวยทางเดียวเรียกรวยทางเดียวมัน168นะครับ618มันไม่ใช่เลขรวยทางเดียวนะครับ ถ้าเลขรวยทางเดียวที่เป็นที่เขาเรียกเป็นองค์ประกอบว่ารวยทางเดียวเนี่ยนะครับมันต้องเป็น6ติดกับ8นะครับ6ต้องคู่กับ8นะครับอันนี้เป็น618มัน1ไปคู่กับ8มันไม่ใช่รวยทางเดียวนะครับผมเนาะ ตัวเลขเนี่ยถ้าสลับตำแหน่งกันในความหมายกับกำลังเลขมันก็จะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าผม ทำอีกช่องหนึ่งนะครับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับที่เป็นเลขมงคลของลาวแล้วก็ ฮานอยเนี่ยนะครับมันจะใช้เขาเรียกว่าเป็นเลขมงคลพวกนี้นะครับเลขคู่ไหนที่อยู่แล้วกำลังมันดีเลขคู่ไหนที่อยู่กันแล้วกำลังมันไม่ดีนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อยู่แล้วไม่เป็นมงคลอะไรแบบนี้นะครับกำลังมันทำให้ตกอะไรเงี้ย4สูตรดับอยู่หมดนะครับสูตรที่1ดับ7สูตรที่2ดับ3สูตรที่3ดับ3และสูตรที่4ดับ0อยู่หมด นะครับออก8นะครับงวดนี้นะครับ4ตัว4สูตร 4ตัว4สูตร สูตรที่1นะครับดับ9ครับ นะครับสูตรที่2ดับ7 นะครับสูตรที่3ดับ0นะครับสูตรที่4ดับ1นะครับเรามารอลุ้นกันครับ9 7 0 1นะครับจะอยู่ไหม จะอยู่หรือไม่9701สถิติสูตรนี้เคยหลุด2งวดนอกนั้นหลุดอย่างละงวดหมดเลยนะครับตามนี้ ไม่มีชนนะครับงวดที่แล้วชน3ที่ดับชนกัน นะครับส่วนถ้าใครชอบตัวไหน ถ้ามันขัดใจตัวไหนก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับถ้าสมมุติว่ามาตามเลขดับเนี่ยถ้าสมมติดับผมไม่อยู่อย่ามาโทษกันนะครับ เนาะ ผมเขียนไปตามสูตรที่มันคำนวณได้แล้วดูครับ ดับทั้งหมดของผมนี่ยังไม่รวมหลักร้อยนะครับ ดับหลัก10ครับ8 7 8 6นะครับดับขาด10หน่วยคือ7กับ8นะครับดับหลักหน่วยคือ9 7 0 1 7ติดดับทุกอันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดับขาดก็7นะครับ ดับขาดนี่7กับ8แต่8ไม่ได้ดับหลักหน่วยนะครับ8ไม่ได้ดับหลักหน่วย นะครับผมเคยทำมาแล้วนะครับ ไม่ได้ดับหลักหน่วยแต่มันติดดับตัวนี้คือ7กับ8อ่ะ เอาง่ายๆนะครับถ้ามองผ่านๆก็คือดับขาดไปเลย เหมือนมันมาย้ำอีกหลักหน่วยว่า7ไม่มีนะ หลัก10 7ไม่มีนะ10หน่วยยังไงก็ไม่มี7นะแบบนี้คือความคิดของสูตรนะครับคือเจตนาของสูตรมันคำนวณออกมาได้แบบนี้มันคนละสูตรนะครับวิธีการคิดคำนวณไปคนละเรื่องเลยนะครับผมบอกเลยคนละแบบเลยมันมาตรงกันเอง นะครับก็เลือกเอานะครับเลือกเอาแต่ถ้ามาเทียบดูกับตัวเด่นนะครับ9701นะครับ 9701เทียบกับหลักหน่วยที่ผมทำลงให้ อันนี้ก็จะดูนะครับอีกช่องหนึ่งนะครับช่องตามหาเลขเด็ดนี่เห็นไหมเข้าเลข6หลักร้อย เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปลงให้ช่องนั้นนะครับมันเป็นสูตรช่องนั้นนะครับเลขตารางรอสักครู่ นะครับงวดที่แล้วไม่เข้ารอสักครู่นะครับให้ผมสรุปเลขหลักก่อนนะครับฟังนิดนึงเนาะมันจะไปทีละสเต็ปนะครับ เดี๋ยวจะงง4กับ7 4 7 1 3นะครับมันเด่น4กับ7นะครับหลักหน่วยตัวรองก็คือ1กับ3นะครับ ตัวรอง1กับ3 4 7 1 3ติดดับไหมเอ่ย7กับ1ไปแล้ว นี่ว่ากันไปตามสูตร ตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้เลยครับ เหลือ3กับ4ครับ นี่ก็ตัวรอง เด่น4ตัวเดียวนะครับตัวรองคือเลข3เด่น4ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ4มายากเหลือเกินไม่มาหลายงวดแล้วเป็นไรไม่รู้นะครับ หนี4ไปตลอดไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะทุกคนนะแต่มันก็มีแค่4ตัวเนี่ยชน2ตัวดับชนเด่นก็เลือกเด่น นะครับแต่มันก็ไม่ได้ตายตัวหรอกดับผมก็ไม่ได้เดินแย่ มันมีแค่2ตัวเอาแค่2ตัวนี้ก็ได้นะครับเราไม่ต้องไปดูดับก็ได้ นะครับผมทำให้ดูในเมื่อมันเข้าจริงผมก็ต้องทำแหละถ้าไม่ทำได้ไงใช่ไหมเผื่อมันตรงกับเลขเด่นเอ้ยไม่ทำดีกว่าไม่มันตรงกับเลขเด่นเหรอมันก็ไม่ใช่นะครับ เนาะ นี่ก็เดี๋ยวทำให้นะครับงวดที่แล้วเข้าเลข6อย่าลืมนะครับอย่าลืมผมก็จะให้ 90% สูตรนี้ผมเคยให้ 90% หมดเลยผมคิดผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับผมคิดว่า ผมจะให้น้ำหนักไปที่ 90% อีกนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสูตรนี้เนาะสำหรับโอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็นคลิปสั้นๆประมาณ10นาทีนิดๆนะครับ สาระสำคัญมันก็คือนะครับสูตรดับนะครับใช้จริงเดินจริงมาลุ้นกันต่อนะครับตามลุ้นกันว่าวันที่16เมษายนนี้นะครับจะดับอยู่ต่อหรือไม่ทั้ง4สูตรนะครับไม่มีชนกันนะวันนี้4สูตร ดับ4สูตร4ตัวเลยนะครับหลักหน่วย9701ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับขอให้ทุกคนโชคดีจากการรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับโชคดีและสวัสดีครับ